รักร้ายซ่อนใจ ตอนที่แปด เลิกงานแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เราไปทานข้าวด้วยกันนะคะพี่ปัด หลังจากประชุมเสร็จ ปิ่นเพชรก็เอ่ยชวนฐิปัถย์โดยที่คนอื่นๆยังไม่ทันจะออกจากห้องประชุม ปิ่นให้เลขาของคุณพ่อจองโต๊ะไว้ให้เราแล้ว ฐิปัถย์นิ่งไปครู่หนึ่ง เขารอให้คนอื่นๆทยอยออกจากห้องประชุมหมด แล้วถึงได้เอ่ยตอบ ขอโทษด้วยนะปิ่น พอดีเย็นนี้พี่ต้องคุยงานกับปกรณ์ต่อนะ หืม อะไรกันคะ เลยหกโมงเย็นแล้วพี่ปัดยังต้องคุยงานอีกเหรอคะ ปิ่นเพชรพูดด้วยน้ำเสียงกระเงากระงอด ที่จริงปิ่นว่าบริษัทที่ปรึกษาของพี่ปัดน่ะ น่าจะรับงานให้น้อยลงหน่อยนะคะ เพราะแค่งานที่บริษัทคุณพ่อพี่ปัดเองกับเป็นที่ปรึกษาให้คุณพ่อปิ่นก็แทบจะไม่มีเวลาแล้ว ทีมที่ปรึกษาของบริษัทไม่ได้มีพี่คนเดียว ก็นั่นแหละค่ะ ปิ่นเพชรว่าพลางทำหน้าแสนงอน แต่แล้วครู่หนึ่ง เธอก็คิดอะไรบางอย่างออก หรือว่าปิ่นจะไปช่วยงานพี่ปัดที่บริษัทดีคะ พี่มีประกรณ์คอยช่วยอยู่แล้ว ก็ให้คุณประกรณ์เป็นผู้ช่วยพี่ปัดไป ส่วนปิ่นก็ไปเป็นเลขา คอยประสานงานให้ไงคะ เลขาพี่ก็มีแล้ว เอ๊ะ พี่ปัดมีเลขาแล้วเหรอคะ ทำไมปิ่นไม่เห็นเคยรู้เลยล่ะคะ เพิ่งมีน่ะ งั้นเหรอคะ ปิ่นเพชรทำเสียงเสียดาย หญิงสาวกำลังจะเอ่ยถาม ว่าเลขาที่เขาเพิ่งรับมาคนนั้นเป็นใคร ทว่าสายตาก็สังเกตเห็นแผลเล็กๆที่ริมฝีปากของชายหนุ่มเข้าเสียก่อน จึงเอ่ยทักพร้อมกับยกมือขึ้นมาจะแตะที่แผลนั้นของเขา เอ๊ะ เดี๋ยวนะคะ นั่นปากพี่ปัดไปโดนอะไรมาคะ ทว่าที่ปัดแตะมือของเธอเบาๆ แล้วดันออกไว้ก่อนที่นิ้วเรียวสวยนั้นจะสัมผัสโดนใบหน้าเขา พร้อมกับเอ่ยตัดบท ไม่มีอะไรหรอก กว่าที่ปัดจะกลับมาถึงห้องก็เกือบสองทุ่ม ทว่าเขาไม่ได้กลับมามือเปล่า เพราะสองมือของเขาเต็มไปด้วยถุงข้าวของมากมายหลายถุง ซึ่งข้างในนั้นล้วนแต่เป็นบรรดาอาหาร ทั้งของสดของแห้งมากมายที่สามารถเก็บเอาไว้กินได้ไปทั้งสัปดาห์เลยทีเดียว แต่ตอนที่เขามาถึงกลับไม่พบตีรณาอยู่ที่ห้อง อีกทั้งข้างนอกฝนก็กำลังตกหนัก เขาจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหาเธอ รอไม่นานปลายสายก็รับด้วยเสียงตะโกนเพื่อให้ดังกว่าเสียงฝน ค่ะ คุณปัด อยู่ที่ไหน หนูลงมาซื้อก๋วยเตี๋ยว แต่ฝนดันตกลงมาซะก่อน ตีรณากำลังจะพูดต่อว่า ดีนะที่เอาร่มมาด้วย แต่เธอยังพูดไม่จบประโยค เขาก็ถามขึ้นเสียก่อน แล้วเอาร่มไปหรือเปล่า ตีรณามองร่มสีชมพูที่อยู่ในมือ ก่อนสายตาจะเหลือบไปเห็นหญิงวัยกลางคนในชุดแม่บ้านทำความสะอาดของบริษัทแห่งหนึ่งกำลังยืนหลบฝนอยู่ พลันความคิดหนึ่งก็เกิดขึ้นในหัว ตอนที่ลงมาฝนยังไม่ตก หนูก็เลยไม่ได้เอาร่มมาด้วย มันก็รออยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ เดี๋ยวจะลงไปรับ พอได้ยินอย่างนั้น ตีรณาก็ยิ้มจนแก้มแทบแตก ครั้นพอวางสายก็เดินไปหาแม่บ้านคนนั้น ป้าคะ พอดีเดี๋ยวแฟนหนูจะมารับ ป้าเอาร่มไปนะคะ จะได้ไม่ต้องตากฝน ไม่เป็นไรจ้ะหนูผัวป้ามารับพอดีเลยแต่ก็ขอบใจนะหนูแหมหนูนี่มีน้ำใจจริงๆว่าแล้วป้าแกก็วิ่งไปเปิดประตูรถกระบะคันหนึ่งที่ขับเข้ามาจอดเทียบฟุตปาทแล้วก้าวขึ้นรถไป ตีรณามองร่มในมือตัวเองอีกครั้งทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้ล่ะ จะว่าไปการเป็นคนดีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนั่นแหละ แล้วทีนี้เธอจะเอาร่มไปซ่อนไว้ไหนดี หรือว่าจะทิ้งถังขยะไป แต่ไม่เอาดีกว่าเสียดายร่มคันนี้เธอเพิ่งจะซื้อเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ตีรณาเดินกลับมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อเอาก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไว้ซึ่งเสร็จพอดี ขณะเดียวกันก็คิดหาวิธีทำลายหลักฐานไปด้วย แล้วตอนนั้นเองที่เสียงเรียกชื่อเธอของใครคนหนึ่งดังขึ้น พอหันไปดูก็เห็นว่าทันอยู่เอากระเป๋าเป้บังศีรษะเพื่อกันฝนไว้กำลังกึ่งเดินกึ่งวิ่งมาทางนี้พอดี อ่าเหยื่อรายใหม่ของเธอมาแล้ว พี่ท็อป ตีรณายิ้มทักเหยื่อรายใหม่ของเธอ เพิ่งจะกลับมาเหรอคะ อืม ว่าจะแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวขึ้นไปกินที่ห้องอยู่พอดี ชายหนุ่มบอกแล้วก็หันไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกับเจ้าของร้าน ครั้นพอหันกลับมาอีกที ในมือเขาก็มีร่มสีชมพูคันหนึ่งถูกยัดเข้ามา ตี้ให้ค่ะเห็นว่าพี่ท็อปไม่มีร่ม วทัญญูเลิกคิ้วขึ้นด้วยความแปลกใจและคนงุนงง ตี้เอาร่มมาให้พี่แล้วตี้จะใช้อะไร ไม่เป็นไรค่ะตี้มีคนมารับแล้วพี่ท็อปเอาร่มตี้ไปใช้นะคะจะได้ไม่เปียกฝน ตีรณาบอกแล้วตอนนั้นเองที่สายตาเหลือบไปเห็นร่างสูงใหญ่ของฐิปัถย์ที่เดินกางร่มสีดำคันใหญ่มาทางนี้ทำเอาต้องถอนหายใจอย่างโล่งอกที่ทำลายหลักฐานได้ทันเวลาพอดี อ๋อคนที่มารับตี้ก็คือคุณปัดเองเหรอ ค่ะ ยังไงตี้ขอตัวก่อนนะคะ ว่าแล้วตีรณาก็โบกมือ bye bye วทัญญูก่อนจะวิ่งเหยาะๆไปหาสามีกำมะลอโดยไม่รอให้เขาเดินมาถึง วิ่งมาทำไมฝนยังตกอยู่ไม่เห็นหรือไง ฐิปัถย์เอ็ดเบาๆก่อนจะหาร่มมาบังฝนให้คนตัวเล็กที่วิ่งเข้ามาหาขณะที่สายตาเขาจับจ้องไปยังชายหนุ่มที่ยืนถือร่มสีชมพูอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วผู้ชายคนนั้นใครฉันเห็นเธอยืนคุยกับเขา อ๋อนั่นพี่ท็อปที่ทำงานอยู่ที่ฟินิกซ์ไงคะ เธอบอกพร้อมกับแอบขยับขาเข้าไปใกล้คนตัวสูงทีละนิดทีละนิดอย่างเนียนๆเฮ้อโรแมนติกจัง เขาเพิ่งกลับจากทำงานก็เลยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยวไปกินที่ห้องนะคะ ตีรณาเอ่ยบอกขณะเดินกลับไปที่คอนโดภายใต้ร่มคันเดียวกันกับเขา ในใจก็คิดอยากให้ทางเดินข้างหน้านี้ยาวออกไปอีกสักสิบกิโลเมตร เมื่อกี้ฉันหาร่มที่ห้อง ทำไมไม่มีเลยสักคัน จู่ๆฐิปัถย์ก็ถามขึ้น ฉันเลยต้องเอาร่มในรถมาใช้แล้วก็มีอยู่คันเดียว เออ คนมีชนักติดหลังอึกอัก อ๋อ พอดีร่มของหนูมันพังนะคะ ก็เลยเอาทิ้งไป ว่าจะซื้อใหม่ก็ลืมทุกที งั้นเหรอ น้ำเสียงที่ฟังเหมือนไม่เชื่อทำให้ตีรณาชะงักไป อดสงสัยไม่ได้จริงๆว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าเธอโกหกและแอบทำลายหลักฐานเพราะอยากให้เขามารับ ระวัง ขณะที่ตีรณากำลังหวั่นใจกลัวโดนจับได้อยู่นั้น จู่ๆเสียงของฐิปัถย์ก็ดังขึ้นพร้อมกับที่ร่างของเธอถูกเขาโอบเอาไว้ขณะเดียวกันก็ได้ยินเหมือนเสียงล้อรถวิ่งฝ่าแอ่งน้ำบนพื้นถนนจนมันสาดขึ้นมาบนฟุตบาท ฐิปัถย์ใช้ตัวเองบังน้ำที่สาดขึ้นมาจนแผ่นหลังของเขาเปียกชุ่มไปด้วยน้ำ คุณปัด ตีรณาไม่รู้ว่าจะดีใจที่เขาเอาตัวมาปกป้องเพื่อไม่ให้เธอเปียก หรือว่าเสียใจที่เห็นเขาต้องมีสภาพเปียกปอนแบบนี้ดี แต่สุดท้ายเธอก็ได้แต่ยิ้มเจือนๆแล้วบอกว่า เฮ้ เปียกหมดเลย ฐิปัถย์ถลึงตาใสก่อนจะให้เธอขยับเข้าไปเดินด้านในแล้วบอกด้วยน้ำเสียงดุๆ เดินดีๆทว่าถึงปากจะพูดเสียงห้วนแต่ร่มที่อยู่ในมือกลับเอนไปบังฝนให้เธอจนมิดในขณะที่ไหล่ตัวเองเปียกน้ำฝนจนชุ่ม อ้าวพ่อหนุ่มก๋วยเตี๋ยวได้แล้ว เสียงของพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวทำให้วทัญญูละสายตาจากสองหนุ่มสาวที่เดินเคียงคู่ภายใต้ร่มคันเดียวกันนั้นแล้วหันมารับถุงก๋วยเตี๋ยวพร้อมกับจ่ายเงิน ตกลงว่าได้งานหรือยัง ฐิปัถย์เอ่ยถามขณะที่เขาอาบน้ำเสร็จแล้วและเดินมานั่งที่โซฟาในห้องนั่งเล่นซึ่งตอนนี้ตีรณากำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อมาอยู่โดยที่เจ้าตัวยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้ค่ะ เธอตอบแล้วก็ชี้ไปที่ก๋วยเตี๋ยวอีกชาม ชามนี้ของคุณปัดค่ะหนูซื้อมาเผื่อ ฐิปัถย์นั่งลงแล้วลงมือกินอย่างไม่เรื่องมาก ถ้ายังหางานใหม่ไม่ได้ก็ไปทำงานกับฉันตอนแรกว่าใช่ไปช่วยงานปกรณ์แต่ว่าตอนนี้ฉันอยากได้เลขามาช่วยดูตารางงานให้ก็เลยว่าจะให้เธอมาเป็นเลขาฉันแทน เนื่องจากพลั้งปากบอกปิ่นเพชรเรื่องที่เขามีเลขาส่วนตัวแล้วดังนั้นจากที่จะให้ตีรณาไปช่วยงานปกรณ์ เขาก็เลยต้องให้เธอมารับตำแหน่งที่อุปโลกขึ้นมานี้แทนเพราะเขาไม่อยากตามแก้ปัญหาหรือต้องวุ่นวายใจ หากปิ่นเพชรรู้ว่าเขาโกหก ตีรณาทำลูกชิ้นที่ใช้ตะเกียบคีบไว้และกำลังจะส่งเข้าปากหล่นตุ๊บกลับลงไปในชามก่อนจะหันไปถามด้วยสีหน้าตื่นๆ คุณปัดจะให้หนูไปเป็นเลขาคุณปัดเหรอคะ แบบนี้เธอก็ต้องใกล้ชิดเขาแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะสิ ตายตาย แล้วแบบนี้จะเอาเวลาไหนมาตัดใจจากเขาได้กันล่ะนี่แถมถ้าต้องอยู่ด้วยกันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง โอกาสที่เธอจะเพลี่ยงพล้ำไปปล้ำเขาก็จะมีมากขึ้นด้วยนะสิ อืม แล้วก็จะให้เธอเริ่มงานพรุ่งนี้เลย ฐิปัถย์เห็นสีหน้าตื่นๆของเธอแล้วก็ให้นึกขำและคนเอ็นดูเลยแกล้งถามยิ้มยิ้ม ทำไม ทำหน้าแบบนั้นดีใจมากหรือไงที่จะได้ทำงานกับฉัน ดีใจกับผีน่ะสิตีรณารอบสบถในใจ จะโดนเธอเผด็จศึกอยู่รอมร่อยังจะมายิ้มอีก อยากจะรู้จริงๆว่าถ้าเขารู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ยังจะยิ้มออกอีกไหม แล้วหนูต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ เอาเถอะ ไหนๆก็ไหนๆละ ลองดูสักตั้งแล้วกัน หรือถ้าจะคิดในแง่ดี อย่างน้อยก่อนจะหย่ากัน เธอก็ใช้เวลาช่วงนี้เก็บเกี่ยวความสุขที่ได้อยู่ใกล้ๆเขาไว้ให้มากที่สุดก็แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าไปที่บริษัทพร้อมฉัน แล้วจะให้ปกรณ์ช่วยสอนงานให้ ตีรณาส่งยิ้มแป้นแหลน อันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวให้เขา ได้ค่ะ ฐิปัถย์มองรอยยิ้มของเธอแล้วก็ถอนหายใจออกมาเบาๆอย่างไม่มีเหตุผล เพราะไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่พอเขาเห็นรอยยิ้มแบบนี้ของเธอแล้ว หัวใจมันรู้สึกเหมือนมีมดไต่จนคันยุบยิบไปหมดแบบนี้ มัวแต่ยิ้มอยู่นั่นแหละ รีบๆกินข้าวจะได้ไปอาบน้ำสระผม โดนฝนมาเดี๋ยวจะไม่สบายเอา ร่างเพรียวระหงในชุดแบรนด์เนมของปิ่นเพชรเดินลงบันไดมาที่ห้องนั่งเล่น ซึ่งตอนนี้คุณแสงระวีผู้เป็นมารดากำลังเอาเครื่องเพชรในตู้เซฟออกมาเลือกดู ว่าคืนพรุ่งนี้จะใส่ชุดไหนไปงานสมาคม เพื่อหารายได้ให้กับมูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าดี มาพอดีเลยยายเพชร มาช่วยแม่ดูหน่อยสิ ว่าคืนพรุ่งนี้แม่จะใส่ชุดไหนไปงานดี ก็ชุดใหม่ที่เพิ่งซื้อไปเมื่อเดือนที่แล้วไงคะ ชุดนั้นไม่ได้ แม่เพิ่งจะใส่ไปงานวันเกิดคุณหญิงแจ่มจรัสเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนี่เอง ถ้าเอามาใส่อีก คนก็จะจำได้นะสิ งั้นก็ชุดมรกตล้อมเพชรนั่นก็ได้ค่ะ ปิ่นไม่ค่อยเห็นคุณแม่เอามาใส่ เพราะว่ามันหาชุดใส่ยาก จริงด้วยสิ ชุดที่แม่จะใส่ไปงาน เป็นชุดสีเทาเงินพอดี ถ้าใส่ชุดมรกตจะต้องเด่นมากแน่ๆ คุณแสงระวีเห็นด้วย อ๋อ แล้วเราล่ะ แต่งตัวซะสวยเลย จะออกไปไหน ปิ่นจะไปหาพี่ปัดที่บริษัทเขาค่ะ เห็นว่าหลายวันก่อนเขารับเลขามาใหม่ ปิ่นว่าจะไปดูหน้าซะหน่อย ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วหน้าตาดี ก็จะได้ปรามเอาไว้แต่เนิ่นๆ หรือไม่ก็จะได้หาทางเอามาเป็นพวก ให้คอยสืบเรื่องผู้หญิงของพี่ปัด ดีลูก ผู้ชาย perfect อย่างคุณปัดน่ะ ต้องจับเอาไว้ให้มั่นๆ อย่าให้หลุดมือไปได้เชียว แล้วเดี๋ยวที่งานคืนพรุ่งนี้ แม่ก็จะทำทีเป็นผู้เรื่องของลูกกับคุณปัด ให้นักข่าวเอาไปใส่สีตีไข่เพิ่มเติมด้วย ดีค่ะแม่ เพราะถ้ายิ่งปิ่นกับคุณปัดเป็นข่าวด้วยกันบ่อยๆ คุณพ่อของเขาจะได้เร่งให้เขาแต่งงานกับปิ่นเร็วๆ อ๋อ จริงสิ แม่ได้ยินว่าเมื่อเดือนก่อนที่บริษัทเกิดเรื่องทำให้พ่อเราต้องปลดอาชลิตออกจากตำแหน่งผู้จัดการ เรื่องมันเป็นยังไงกัน ปกตินอกจากเรื่องออกงานสังคม แสงระวีก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องในบริษัทเท่าไหร่นัก เลยทำให้กว่าจะรู้เรื่องที่น้องเขยของสามีก่อไว้ ก็ผ่านไปแล้วเป็นเดือน ไม่มีอะไรหรอกค่ะแม่ ก็เรื่องเดิมๆที่อาชริตก่อไว้นั่นแหละค่ะ แต่บังเอิญว่าคราวนี้ ผู้หญิงที่อาชริตไปลวนลาม ดันเป็นน้องสาวของพี่ปัดนะสิคะ น้องสาวคุณปัดเหรอ น้องสาวสายไหนกัน แม่จำได้ว่าตั้งแต่เจ้าสัวธนาเทพหย่ากับภรรยาก็ไม่ได้แต่งงานใหม่หรือว่ามีลูกสาวที่ไหนนี่นา หรือว่าเป็นลูกสาวที่เกิดกับผัวใหม่ของฝ่ายโน้น ไม่รู้สิคะ ปิ่นไม่ได้สนใจ ไม่สนใจไม่ได้นะลูก เกิดผู้หญิงคนนั้นไม่ได้เป็นน้องสาวแท้ๆแต่เป็นน้องสาวนอกไส้ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อย่าได้วางใจไป แล้วกับคุณปัดก็เหมือนกัน ยังไงเขาก็เป็นผู้ชาย เรื่องแบบนี้จนกว่าเราจะได้เป็นเมียอย่างถูกต้องและมีสิทธิ์จัดการกับพวกนางเมียน้อยก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้ จริงด้วยสิคะไม่ได้การล่ะเดี๋ยวปิ่นต้องให้คนสืบเรื่องนี้ซะแล้ว ว่าสองคนนั้นเป็นพี่น้องกันแท้ๆหรือเปล่า ดีแล้วล่ะ เพราะถ้าไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆลูกจะได้หาทางตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลม แล้วแม่จะบอกให้นะ ว่าเรื่องแบบนี้น่ะมันไม่เข้าใครออกใครทั้งนั้น ใช่ค่ะที่ผ่านมา ปิ่นพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้พี่ปัดหันมาสนใจปิ่น จนมาถึงขั้นนี้แล้วปิ่นไม่มีทางยอมให้พี่ปัดไปเป็นของผู้หญิงคนอื่นง่ายๆหรอกค่ะ ถูกต้อง จำไว้นะลูกไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราต้องการเราก็ต้องเอามันมาเป็นของเราให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม งั้นคุณแม่ก็คงจะมีวิธีเด็ดๆเยอะเลยใช่ไหมคะ แน่นอนสิ เอาไว้ถ้าคุณปัดทำท่าจะหลุดมือลูกไปเมื่อไรแม่จะหาวิธีช่วยลูกให้ได้ตัวเข้ามาก็แล้วกัน แม่จะบอกให้นะ ว่าสมัยพ่อของลูกหนุ่มๆน่ะ มีผู้หญิงมาให้ท่าตั้งไม่รู้เท่าไร แต่แม่ก็จัดการจนไม่มีใครหน้าไหนกล้ามายุ่ง แต่ปิ่นไม่ได้ต้องการแค่ตัวเขา ปิ่นต้องการทั้งตัวแล้วก็หัวใจของเขา เรื่องหัวใจ มันบังคับกันไม่ได้ แสงระวีเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งทว่าประกายในดวงตานั้นวาบไหวไปวูบหนึ่ง แต่จะสนใจไปทำไม ว่าหัวใจเขาอยู่ที่ใคร ขอแค่ได้ครอบครองตัวเขาเราก็ชนะแล้ว ต่อให้เป็นชัยชนะที่ต้องเจ็บปวด ก็ยังดีกว่าต้องแพ้แล้วก็ต้องเสียใจที่ปล่อยให้ตัวและหัวใจของเขาไปเป็นให้คนอื่น คำพูดของคนเป็นแม่ทำให้ปิ่นเพชรรู้สึกเอะใจ เพราะตั้งแต่เล็กจนโตเธอไม่เคยเห็นพ่อกับแม่แสดงความรักต่อกันเท่าไหร่นักราวกับว่ายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาทั้งสองคนต้องทนอยู่ด้วยกันกระนั้น คุณแม่พูดเหมือนว่าคุณพ่อไม่ได้รักคุณแม่อย่างนั้นแหละค่ะ แสงระวีหันไปยิ้มให้ลูกสาว แม่ก็พูดไปอย่างนั้นเองถ้าพ่อไม่รักแม่ เราจะอยู่ด้วยกันได้มาถึงตอนนี้หรือ นั่นสินะคะ แล้วยังไง ตกลงว่าพรุ่งนี้จะไปงานกับแม่หรือเปล่า แม่จะได้ช่วยเลือกเครื่องประดับสวยๆให้ แสงระวีเปลี่ยนเรื่อง ไม่ไปหรอกค่ะ ให้คุณแม่ไปคนเดียวน่ะดีแล้ว เวลานักข่าวสัมภาษณ์เรื่องปิ่นกับพี่ปัด คุณแม่จะได้ตอบได้เนียนๆอีกอย่างงานของสมาคม มีแต่พวกคุณหญิงคุณนายทั้งนั้น ปิ่นขี้เกียจปั้นหน้ายิ้มทักทายคนนั้นคนนี้ ตามใจเราก็แล้วกัน